อาชีพนี้ขาดมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ไรเดอร์
ครับ
โอ้โหพี่ไรเดอร์ค่ะไปรับออเดอร์อาหารนั่งอยู่หน้าร้านปรากฏหันมาอีกทีเอ้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจไปซะแล้วเพิ่งจะผ่อนงวดสุดท้ายหมดไปด้วยอ่ะกำลังจะได้เป็นเจ้าของเต็มตัวนี่คุณผู้ชมนี่เป็นวงจรปิดก่อนเกิดเหตุนะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยเข้ามาชิงรถมอเตอร์ไซค์ของพี่ไรเดอร์ที่เขาก็ลืมเสียบกุญแจคารถเอาไว้ที่ด้านหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสตรีนนทบุรีในพื้นที่นนทบุรีเหตุเกิดประมาณทุ่มครึ่งสามสิบมกราคมค่ะคุณผู้ชมทางด้านของพี่ไรเดอร์ผู้เสียหายนะคะชื่อว่าคุณชิดชัยบอกว่าเขาเนี่ยได้จอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้บริเวณด้านหน้าร้านแล้วถูกคนร้ายเป็นชายสองคนเนี่ยขโมยไปเขาเล่าว่าเขามาจอดตอนประมาณหกโมงค่ะหกโมงเย็นร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่มีคิวเยอะก็ต้องใช้เวลาเนาะจอดรถปั๊บลงจากรถมานั่งที่เก้าอี้ที่ทางร้านเขาวางไว้หน้าร้านให้พี่ไรเดอร์นั่งรอคิวก็นั่งรอไปอยู่สักพักหนึ่งนะคะระหว่างที่รอเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาก็จอดมอเตอร์ไซค์ไม่ไกลห่างไป
อืม อืม
เจ็ดถึงแปด เมตรจนกระทั่งถึงออเดอร์ของพี่เขาเขาก็ลุกขึ้นไปเข้าไปในร้านเพื่อไปหยิบอาหาร
อืม
เขาบอกไปหยิบแค่ประมาณห้านาทีในร้านเดินกลับออกมาจากร้านจะไปขึ้นรถหายไปแล้วค่ะ
อ้าว
มอเตอร์ไซค์หายไปแล้วก็เลยถามเพื่อนๆไรเดอร์คนอื่นเห็นรถไหมเห็นรถไหมก็มีเพื่อนไรเดอร์บอกเอ้าก็เห็นมีคนใส่เสื้อไรเดอร์ของอีกค่ายหนึ่งอ่ะเขามาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ครับ
ได้ข้อมูลแบบนี้ก็เลยดูวงจรปิดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็สอดคล้องกันนะนี่นะคะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าประมาณสักทุ่มยี่สิบสี่นาทีผู้ก่อเหตุมาสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาคนขี่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อไรเดอร์
อืม
นี่ไงส่วนคนซ้อนสวมเสื้อยืดมาวนเวียนดูลาดเลาก่อนที่คนร้ายที่เป็นคนขี่ที่ใส่เสื้อไรเดอร์นั่นแหละนะจะอาศัยจังหวะตอนที่ผู้เสียหายไปหยิบออเดอร์ในร้านอาหารห้านาทีนั้นนะคะ
อืม
แสดงว่าไวมากขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ผู้เสียหายแล้วก็ขี่หนีไปเลยพร้อมกันเลยสองคนค่ะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้พี่ไรเดอร์ชิดชัยพี่เขาเดือดร้อนนะเสียโอกาสวิ่งงานขาดรายได้ไม่มีรถใช้ทั้งที่กำลังจะผ่อนหมดแล้วแต่กลับมาเกิดเรื่องซะก่อนความเสียหายรวมๆเนี่ยหลักแสนเลยค่ะ
แล้วจอดปุ๊บก็มันมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่แถวหลังผมมีคันหนึ่งเขานั่งอยู่ผมก็ถามว่าเห็นรถผมไหมเขาบอกว่ามีคนใส่เสื้อไม่รู้จะขับออกไปก่อนหน้านี้สักแป๊บหนึ่งไม่รู้จะฝากอะไรอ่ะเวรกรรมมันก็ต้องมีจริงอ่ะขอให้เวรกรรมตามทันไปแล้วกัน
อุ้ยนี่ พี่
โอ้โฮ
ชิดใจบอกขอให้เวรกรรมตามทันละกันผมกว่าจะวิ่งงานหาเงินมาผ่อนแต่ละงวด
ครับ อืม
ไม่ใช่ง่ายเลยแล้วจู่ๆมาเอาไปแบบนี้อ่ะฝากตำรวจตามตัวให้ด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ